คือทุกคนน่ะรู้จักพี่หมูดี บางคนน่ะถึงขั้น
คน รักเป็นร้อยๆแต่คนเกลียดเป็นล้านๆ
แล้วคนเกลียด <laughs>
แฟชั่นอเมริกามันกำลังเฟื่องมาก ตอนนั้นเป็นช่วงที่มาร์คเจคอบส์กำลังขึ้น ไปรับเข็มรับด้าย รับภาพก้มสอยกางเกงที่พื้นอะไรเงี้ย บางวันก็มีน้ำตาตก บางทีพอจะมีตังค์อยู่บ้าง Prada คอลเลกชันใหม่ เงินก็ไม่มีอยู่แล้ว เหลืออยู่ก้อนนี้รู้ว่าต้องจ่ายค่าน้ำค่าบ้านค่าไฟ น้ำไฟอ่ะ
ไม่จำเป็นเหรอ
มันมีอยู่ได้ตลอด คอลเลกชันนี้มาแล้วมาแล้วไปเลย เพราะฉะนั้นซื้อไว้ก่อนสู้
<laughs> ฉันอยากจะช้อปปิ้งฉันก็ช้อปปิ้งน้ำไฟ
แล้วก็นอนใส่เสื้อ Prada ไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่บ้านมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
<laughs> เออดีจังเลยอ่ะ
เพราะแฟชั่นคือชีวิตและความสุข DNATALK บุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ จะพาไปบุกอีกหนึ่งบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการแฟชั่นประเทศไทย เรื่องราวบนเส้นทางอาชีพที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองรักมาตลอด 15 ปี อาจมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตา ที่กลั่นออกมาจากใจอย่างแท้จริง ถึงชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เต็มไปด้วยความสุข ในแบบฉบับของหมูพลพัฒน์อัศวประภาค่ะ
พี่หมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องได
พี่หมูนะคะ ทุกคนรู้จักกันดีในนามของพี่หมูอาซาว่า
ครับ
อาซาว่าก็คือเป็นแบรนด์ที่ทุกคนอ่ะรู้จักกันเป็นอย่างดี ขออนุญาตถามย้อนนิดนึงว่าตั้งแต่ตอนเรียนนะคะเราตั้งใจที่จะเป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วไหมคะ
ครับผม ถามว่าตัวเองตั้งใจไหมตัวเองตั้งใจแต่ว่าขอให้ย้อนกลับไปหลายๆคน ถ้าเป็นน้องๆในสมัยนี้อาจจะยังไม่เข้าใจบริบทของอุตสาหกรรมแฟชั่น
อือหือ
ไม่อยากจะบอกเลยถ้านับย้อนกลับไปมันก็ 30-40 ปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเริ่มฝันครั้งแรกว่าเราอยากจะทำอาชีพยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นดีไซเนอร์
อือหือ
เป็นอาชีพที่มันเกี่ยวพันกับวงการแฟชั่นเนี่ยมันไกลจากความจริงมากพี่โตมาในครอบครัวของนักธุรกิจที่บ้านเป็นคุณพ่อเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
พี่ชายพี่สาวทุกคนก็จบเศรษฐศาสตร์บัญชีแล้วทุกคนก็ถูก grooming มาให้เติบโตมาให้สืบทอดธุรกิจของที่บ้านเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าเราคิดไหมเราคิดแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่ามัน
อือหือ
จะเป็นจริงได้เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเรียนอะไรแล้วกลับมาทำอะไร
จริงๆตอนจบเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ฉลาดหรือแปลก็ว่าโง่
ค่ะ
เลขมากๆนะแต่ว่าก็เหมือนเราถูกกลูมมาให้เรียนบัญชีเศรษฐศาสตร์นะเหมือนถูกว่า
แสดงว่าเราเป็นคนไม่ชอบเลข
ไม่ชอบเลยบังเอิญในช่วงเวลาที่เราปีนั้นนะจำปีพุทธศักราชไม่ได้จำได้แต่ปีคศนะ
ค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์ จุฬา
อืม
อยู่ดีๆก็เป็นคณะที่ entrance ติดยากที่สุดแต้มต่อยากที่สุดคนเลือกมากที่สุดแล้วก็แข่งขันสูงที่สุด
อืม
เราก็เป็นเด็กเรียนเอาใช้คำว่าปานกลางก็แล้วกัน
ค่ะ
นะก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะหนีจากเศรษฐศาสตร์หนีจากบัญชีคณะที่มันพอกล้อมแกล้มได้ก็คือนิเทศศาสตร์
อือหือ
บังเอิญติด ก็เลยไปตะล่อม บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเรามีนักบัญชีแล้วมีนักเศรษฐศาสตร์แล้วมันน่าจะมีนักโฆษณาสักคนเพื่อที่ธุรกิจของบ้านมันจะได้
มันจะได้ครบทุกมิติ
โครกลมประกอบกับคณะมันกำลังเป็นที่โด่งดังคุณพ่อคุณแม่ก็เลยยอมให้เรียน
อืม
แล้วรู้ไหมตกลง major อะไร
เมเจอร์
วาทวิทยาและสื่อสารการแสดง
แสดงว่าต้องเป็นคนพูดเก่ง
ไม่มีใครเรียนเลย เราก็เลย
อันนี้ละกัน
อันนี้ละกันไม่ต้องแข่งกับใครง่ายดี
โอ้ดีอะถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าลองมองลึกๆแล้วอะแสดงว่าพี่หมูเป็นคน rebellious ตั้งแต่เด็ก
น่าจะนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า passive aggressive ป่ะ
อือฮึ
เหมือนเราอาจจะเป็นคน rebellious ที่ดูแล้วไม่ค่อย rebellious เท่าไหร่ เพราะว่าเราก็จะดูว่าเราไปได้กับทุกคน อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ แต่ว่าในความอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ แล้วไปได้กับทุกคนเนี่ย เรามีสิ่งที่เราตั้งธงไว้ของเราเองอยู่เสมอ
อือฮึ
เราไม่ได้มองว่าอ๋อเป็นเพราะว่าสังคมต้องให้เราเป็นแบบนั้นนะ แล้วเราต้องเป็นแบบนั้น พูดกับทุกคนเสมอว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ที่เราไม่ค่อยรู้สึกกับคำว่าบูลลี่ หรือว่าสิ่งที่สังคมคาดหวังอะเพราะว่าเราอยู่นอกเบ้ามาตลอด เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าความคาดหวังเหล่านั้นมันทำให้เรา hurt
เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่เรารู้สึกมาตลอดว่าเราไม่ได้ลงล็อกกับอะไรมันเวลาใครพูดอะไรรู้สึกว่าก็ฉันไม่ได้อยู่กลุ่มเธออยู่แล้วอะเพราะมันเหมารวมไม่ได้อะ
เออเราไม่ได้มี category อยู่แล้ว เราไม่ได้มีประเภทอยู่แล้วไงว่าเราต้องอยู่ในประเภทไหน
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นได้ทุกประเภท
ได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> คราวนี้ค่ะพอเราจบทางด้านนี้มาค่ะแน่นอนว่ายังไม่เริ่มมาทำแบรนด์
ยังคือจบจุฬาไปต่อ MBA ด้วย
อืม
Specialize เลย Specialist ด้าน Southeast Asia Automobile Market โดยเฉพาะ
Southeast Asia Automobile Market ก็คือ
คือ thesis การทำตลาดรถยนต์ในภาค
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถูกต้อง การที่เราได้ไปอยู่ใน school ของเขาอะมันเหมือนเป็นการ grooming ที่ perfect สำหรับ match ที่จะกลับมาทำงานต่อเพื่อจะทำงานรถยนต์ที่บ้าน
อืม อืม
แต่ว่าด้วยความไม่รักดี ก็แอบไปเรียนวาดรูปกับอาจารย์โตจิรธรหม่อมหลวงจิรธรจิรประวัติ
อือฮึ
แล้วก็วาดรูปไม่เป็นเลยนะเป็นคนที่อาจารย์โตบอกว่าครูโตบอกว่าอ่อนที่สุดตั้งแต่เคยสอนมาในชีวิต พี่โตก็ช่วยปั้น port แล้วก็ในระหว่างที่กลับไปทำ thesis สุดท้ายเพื่อจบปริญญาโท ก็เอา port ที่แสนจะปัญญาอ่อนนั้นนะไปสมัครเรียนที่ Parsons School of Design ที่นิวยอร์ก แล้วก็คราวนั้นนะเป็นครั้งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคน rebellious ครั้งแรก เพราะว่าขายบ้านขายช่องขายรถก็มีเงินก้อนเดียวกระเป๋าหนึ่งใบบินไปนิวยอร์ก แล้วก็เอา port ซึ่งก็แบบดูไม่สมประกอบสักเท่าไหร่
อะไรก็ไม่รู้
บินไปที่ Parsons แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ย พอเราได้เข้าไปปั๊บ เราก็เลยกลับไปถามอาจารย์ทำไมถึงรับเรา เพราะว่า เราเห็น portfolio ของนักเรียนต่างชาติคนอื่นมันเต็มที่มากสุดพลังมาก
มัน อืมอืมอืม
เขาบอกเราว่าอะไรมาบอกว่าหนึ่ง you จบปริญญาโทมาแล้วสอง port you เนี่ยอ่อนมาก แสดงว่า you ต้องมีความตั้งใจนะ you ถึงกล้ามาสมัคร กล้าถือ
อืม
port ใบนี้มาสมัครโรงเรียนนี้ เพราะฉะนั้นเขารู้เลยว่า you จะมาเป็นอีกหนึ่งใน academic mix ที่ดีของโปรแกรม เพราะเชื่อว่า you ถ้าคนไม่ตั้งใจจริงคงไม่ดันด้นมาถึงด้วย port อันแสนจะอ่อนเช่นนี้แล้วมา
นั่นหมายความว่าแม้กระทั่งการที่จะไปเรียนต่อเราก็ยังไม่ลงล็อกอยู่ดีอะ
ไม่ลงล็อกกว่าจะได้เรียนจริง ๆ ก็ต้องต่อรองกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะว่าเราได้จบตรีอย่างที่เขาหวังแล้ว จบโทอย่างที่หวังแล้ว เราขอเวลาสักปี 2 ปีเรียนในสิ่งที่เราฝันว่าเป็นของขวัญให้กับชีวิตเราอะไรเงี้ยประดับความรู้เอาไว้เผื่อในอนาคตพวกมันอะไรเงี้ยก็ต่อรองกันในที่สุดก็ได้
แต่ท่านโอเค
แล้ว ก็โอเค อยู่ไปอยู่มาจาก 2 ปีอยู่ไป 11 ปีที่อเมริกา
อ้าว แล้วธุรกิจล่ะ พ่อแม่ก็ต้องมีความคาดหวังว่า
ก็
โอ๊ย ส่งไปเรียนแล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องกลับมาช่วยงาน
เขาก็งงๆไปกับเรานิดๆนะพอเราจบ 2 ปีปุ๊บ เราทำ final thesis ปั๊บ เราได้ฝึกงานที่ Marc Jacobs นะแฟชั่นอเมริกามันกำลังเฟื่องมาก
อือฮึ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ Marc Jacobs กำลังขึ้น ส่วนใหญ่คนก็คนสมประกอบคนดีๆ เขาก็จะไปเป็น investment banking บ้างทำงาน
ค่ะใช่
อย่างเราก็ควรจะไปทำงาน Toyota Motor USA บ้างหรือ
ถูกต้อง
whatever ไป
แต่
เราไปเป็นเด็กฝึกงานที่ Marc Jacobs ชั่วโมงละ4เหรียญ50นะ4เหรียญ50 ถ้าใครเคยดูหนัง Devil's Wear Prada ยังไงอย่างนั้นนะซื้อกาแฟไปรับเข็มรับด้าย รับผ้าไปโรงงานนู้นจากโรงงานนี้มาก้มสอยกางเกงที่พื้นอะไรเงี้ยบางวันก็มีน้ำตาตก ก้มสอยขากางเกงให้นางแบบอะอยู่ที่พื้นนะนั่งอยู่พื้น ก็แบบเอ๊ะเราทำอะไรอยู่ เรามีปริญญาตรีเนาะปริญญาโทจากมหาวิทยาลัย
อืม
Top 40 ของอเมริกา แล้วเรามาทำงานได้4เหรียญ50เงินก็ไม่พอบางวันเนาะแต่ตอนนั้นเขายังส่งอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ยังส่งยังให้ค่าบ้านค่าอะไรอยู่ คุณพ่อคุณแม่ฉลาดมาก พอเริ่มค่อยๆตัดค่อยๆตัด เขาไม่ได้เหมือนตัดเราเพื่ออะไรนะเขาตัดเพื่อให้เราสอนให้เรารู้จักรับผิดชอบตัวเอง
อือฮึ
นะให้เรารับผิดชอบความฝันตัวเราของตัวเราเอง ให้เรารับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเราเอง บ้านที่เราเคยอยู่เราเคยอยู่กลางโซโหนะเป็นตึกที่แบบโอเคอะพอเขาบอกว่าเขาไม่ให้ละเขาตัดค่าบ้าน30%ก็ต้องย้ายออก
อือฮึ
ก็ต้องย้ายออกจากตึกอันมี
หรูหรานิดนึง
ล็อบบี้ที่เป็นหินอ่อน ไปอยู่เขตที่แบบอยู่ชั้น 5เดินบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึอือฮึมันกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งรับผิดชอบความฝันของตัวเองซึ่งตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น
ใช่
turning point ตรงที่ว่าบางคนอะพอมาถึงจุดเนี้ยมันจะแบบเฮ้ยเรากลับบ้านดีกว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้หมูอาซาว่า stay in New York ทั้งๆที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย4เหรียญ50อะนั่งอยู่ตรงนั้นอะอะไรคือแบบโอเคเราจะรับผิดชอบความฝันของตัวเองแล้วไปต่อ
ฟังคำตอบไม่จะผิดหวังนะ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้หมูอาซาว่า stay in New York ทั้งๆที่มีความรู้สึกว่า4เหรียญ50อะนั่งอยู่ตรงนั้นอะอะไรคือแบบโอเคเราจะรับผิดชอบความฝันของตัวเองแล้วไปต่อ
ฟังคำตอบไม่จะผิดหวังนะ สนุก แค่นั้นเลย คือณวันนี้มองกลับไปแล้วมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เรารู้จักความเพียรความอุตสาหะ การรู้จักอดทนอดกลั้นนะการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราฝันณวันนี้เราคิดได้แล้วนะเพราะผ่านมาเราก็อายุเกินครึ่งศตวรรษมาแล้วนะแต่ว่าณวันนั้นเราไม่ได้คิดเราสนุกตรงที่เราตื่นมาเราเจอแฟชั่นเจอนางแบบเจอดาราเจอ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ทุกอย่างที่เราเคยเห็นในโวกอ่ะ
อ่ะฮะ
เราเห็นหมดอยู่ในความฝันเราไม่ได้คิดอะไรเลยแค่คิดว่าทำยังไงให้เราอยู่รอดให้มันสนุกเพราะมันรู้สึกว่านี่มันคือสิ่งที่เราอยากจะทำกับชีวิต
มันฟังดูสนุกจังเลยอ่ะมันฟังดูไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเวลาพูดถึงชีวิตแบบโอ้โหตรงนั้นมันจะลำบากมากต้องแบบว่าฮะแบบกินข้าวก็ต้องอดอยากไม่มีเลย
ลำบาก บางวันก็ไม่มีเงินกินข้าวนะบางวันไม่มีไฟบางวันไม่มีน้ำนะแต่ว่าที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟเนี่ยมันไม่ได้น่าสงสารมากหรอกนะเป็นเพราะว่าบางทีพอจะมีตังค์อยู่บ้างพอเห็นเสื้อใหม่ Prada คอลเลกชันใหม่เงินก็ไม่มีอยู่แล้วเหลืออยู่ก้อนนี้รู้ว่าต้องจ่ายค่าน้ำค่าบ้านค่าไฟเราคิดว่าน้ำไฟอ่ะ
ไม่จำเป็นเหรอ
มันมีอยู่ได้ตลอด Prada คอลเลกชันนี้มาแล้วมาแล้วไปเลย โนมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นซื้อไว้ก่อน น้ำไฟมันตัดไปเดี๋ยวพอมีเงินเอาไปเงินไปจ่ายที่น้ำไฟเดี๋ยวมันต่อให้เราได้อะแล้วมันไฟก็เหมือนเดิมน้ำก็เหมือนเดิม
เออเออ เออเออไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่าสงสารไม่ต้องสงสารฉันนะจ๊ะ
เรา happy เรามีความสุข
ฉันเลือกเองว่าฉันอยากจะช้อปปิ้งฉันก็ช้อปปิ้งน้ำไฟ
แล้วก็นอนใส่เสื้อ Prada ไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่บ้านมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เออดีจังเลยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะหัวใจสำคัญของการเป็นหมูอาซาว่าคือทุกอย่างต้องสนุก
ทุกอย่างเราต้องทำด้วยในสิ่งที่เรามีความสุขแล้วมันก็เป็นธรรมชาติของตัวเราเองอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของตัวเราเองอ่ะเราไม่เป็นทุกข์หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ฝืน
อืม
แล้วก็ ทุกวันนี้ชีวิตอยู่ที่มีอยู่ทุกอย่างเนี่ยก็มันก็ไม่เกือบจะไม่มีอะไรฝืนเลยอ่ะมันเป็นไปตามธรรมชาติ
ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
แบรนด์ ASAVA ซึ่งแบรนด์ ASAVA ก็จะแบ่งเป็น ASAVA เปิดมาเนี่ยปีหน้าจะครบ15 ปีนะครับ
ค่ะ
08 08 08 เราเปิดปีหน้าก็จะครบ15 ปีประกอบไปด้วย ASAVA 1แบรนด์ ASV แบรนด์ที่2นะฮะ Uniform by ASAVA แบรนด์ที่3 White ASAVA แบรนด์ที่4 Sava Dining แบรนด์ที่5 หมูแบรนด์ที่6แล้วก็ Co Limited Co Unlimited แบรนด์ที่7แล้วก็เป็นนายกสมาคมดีไซเนอร์กรุงเทพนะครับก็เป็นบริหาร non-profit organization ที่ manage เรียกว่าความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย แล้วก็เป็นผู้บรรยายพิเศษของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงศิลปวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยเป็นอาจารย์พิเศษภาควิชาต่างๆที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ยังรับสอนหนังสือให้กับ ภาควิชาต่างๆทั่วประเทศ
ทั้งหมดเนี้ยคือคนเดียวเหรอนอนหลับไหมอะคะมันมีอะไรต้องทำเยอะขนาดเนี้ย
เป็นคนนอนไม่หลับต้องเป็น 10-20 ปีแล้วครับแต่ว่าถ้าเรามีเวลาได้ออกกำลังกายได้
อืม
cardio ได้อะไรเงี้ยก็จะนอนหลับนะ
งั้นถามแบบนี้เป็นคำถามที่เวลาเราไปเจอ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะเราก็จะถามว่าหัวใจสำคัญในการบริหารธุรกิจของคุณคืออะไรคะขออนุญาตถามคำถามเดียวกันนี้
ครับ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
อือหือ
ว่าหัวใจของการเป็นมนุษย์ หัวใจของการประสบความสำเร็จนะคิดว่ามันอยู่ที่สี่สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมาเกือบ
ค่ะ
3,000 ปีละ เคล็ดลับของคนที่มีความสุขของชีวิตของคนที่มีความสุข ไม่ใช่ชีวิตที่มีความสุขนะ แต่เป็นชีวิตที่รู้จักอยู่กับความทุกข์อย่างเป็นสุขต่างหาก
โอ
นะ
้
โดยนิยามของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเกิดมาเพื่อประสบปัญหาอยู่แล้ว เพื่อเจอปัญหามันถ้าเราคิดว่าปัญหามันคือหรืออุปสรรคมันคือสิ่งที่เราทำให้เป็นมันทำให้ตัวเราเป็นทุกข์เราจะเป็นทุกข์ทุกวัน นะแต่ละหากเรามองปัญหาและอุปสรรคเป็นเพื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักว่า สิ่งที่มันไม่ถูกใจเรา สิ่งที่มันไม่ได้ดังใจเรา มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์แต่มันคือบทเรียนมันคือ challenge มันคือความท้าทายในชีวิต ที่เราจะจัดการมันยังไงต่างหากการที่อยู่กับชีวิตแบบเนี้ยมันจะไม่ร้อนรน
พี่หมูใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะตกตะกอนแล้วก็เป็นแบบนี้ได้อะค่ะเป็นแบบนี้คือหมายถึงว่าอยู่ใน
เป็นแบบนี้ได้
state of mind นี้เพราะว่าคือบอกกับพี่หมูแบบนี้ว่า
ประหลาดใจใช่ไหมไม่เคยรู้ว่าพี่เป็นคนแบบนี้เนาะ
ไม่แต่หนูรู้ว่าพี่เป็นคนดีเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งหนูไปทานข้าวที่ร้านพี่วันนั้นเป็นวันที่เราทุกข์ใจกันมากสาวๆทำรายการด้วยกันแล้วก็จะมีแบบงอนน้อยใจกันมาน้อยใจกันมาแล้วหนูก็บอกว่าพี่พวกเรากำลังเครียดกำลังงอนกันไปกันมาอยู่แล้วพี่ก็พูดกับหนูว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยชีวิตคนเรามันก็กันไปกันมาแบบนี้แหละ
อืมอืม
แล้วหนูแบบ enlightenment มากหนูรู้สึกว่าเออว่ะชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายอ่ะ
ถูกต้อง
คือบางทีอ่ะคนเราพอเราอยู่กับความทุกข์อ่ะเขาจะกลับเฟด จากพี่หมูคือมีความทุกข์กับการอยู่กับความทุกข์แต่เสพติดการอยู่กับความทุกข์และไม่ยอมละทิ้งมันออกไป
ใช่ ถูกต้อง
หนูถึงมีความรู้สึกว่าหนู Amazing มากที่หนูว่าพี่ต้องเจออะไรเยอะอะในแต่ละวันอะมันคือความปวดหัวความแบบหงุดหงิดเพราะเราเป็น perfectionist ในหลายๆด้านแต่เราอยู่กับความทุกข์อย่างมีความสุขได้อะ
ถูกต้อง
หนูถึงบอกว่าผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆอะกว่าถึงจะตกตะกอนมาเป็นแบบนี้ได้อะ
ไม่นะพี่ว่าพี่เป็นชีวิตที่พี่ไปของพี่เรื่อยๆ พี่ไม่เคยรู้สึกว่าพี่ผ่านอะไรมาเยอะ รู้สึกว่าชีวิตพี่มัน basic มากเลย เราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันสบาย
แล้วอย่างนี้ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
นอนไม่หลับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลก
<laughs> คุณอยู่กับอะไรเล่าให้ฟังสิ
อันนี้เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในโลก เพราะว่าเป็นคนที่ขับรถไม่ได้ เป็นคนที่นอนไม่ได้ คือเป็นคนที่อ่านธรรมะฝึกฝนเรียนรู้ แต่ไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลย เดินบันไดก็เดินไม่ได้ เพราะขาพันกันตกตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
เดินลงบันไดก็ขาพันกันตก เพราะหัวมันไม่เคยอยู่กับ บอกให้มีจิตตะนะเมื่อกี้นะ แต่ตัวเองเนี่ยจิตไม่เคยอยู่กับตัวเลย จิตมันลอยไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่คือ
What's going on in your head all the time?
เราคิดทุกอย่างสระตะทุกอย่าง เป็นคนที่มีภาพอยู่ในหัวเยอะงั้นก่อนนอนมันก็จะเหมือนหนังวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมา
ตัดสลับตัดสลับ
แล้วพี่ก็เป็นคนโรคจิตอย่างเงี้ยสมมติเราเดินไปซื้อของนะ คนจะบอกว่าที่รีบเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รีบนี่คือชีวิตปกติของเรา คือท่าทีเรามันจะรีบลุกลี้ลุกลนแบบเหมือน I have to go somewhere ตลอดเวลา
แต่จริงๆแล้ว
เราไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้รีบอะไรแต่แค่ว่า
คือเรา คือชีวิตเรามัน
เราคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะยังไงต่อจะยังไงต่อ
คือตอนเนี้ย ต้องสอนตัวเองบางทีวันอาทิตย์ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวสีฟันสีฟันสีฟันอาบน้ำตุ๊กใส่เอ๊ะจะไปไหนวะไม่มีอะไร
ไปไหน
I have no schedule
แล้วไปไหนแล้วแต่งทำไม
ก็ทำไมต้องรีบทำไมไม่เปิดหน้าต่างไปดูต้นไม
เปิดห้น้าต่างจิบกาแฟไม่
จิบกาแฟดูรีบรีบรีบแต่งแต่งแต่งบางทีก็ขำตัวเองว่า
ไปไหน
ไปไหน รีบไปทำไม ถ้าวันไหนไปนอนนอนกับคนไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าวันไหนปิดไฟมืดตื้อแอร์เย็นตื่นมาแล้วแบบฉันตายไปยัง ฉันยังมีชีวิตอยู่ไหมอะ หรือฉันตายไปแล้ว
เป็นคน productive มากเลยนะ
hyper
<laughs> แล้ว พี่หมูในฐานะของคือทุกคนน่ะรู้จักพี่หมูดีแล้วก็บางคนน่ะถึงขั้น
คน รักเป็นร้อยร้อยแต่คนเกลียดเป็นล้านล้าน
แล้วคนเกลียด <laughs> คือพี่หมูเหมือนเป็นมาเฟียในวงการแฟชั่นเลยนะ
โอ้โหจะให้คนเขาเกลียดพี่บีใช่ไหม
<laughs> เรามองคำว่าแฟชั่นว่ายังไงคะ เรามองคำว่าแฟชั่นว่ายังไงคะ
เอาจริงๆนะ ให้ตอบคำถามนี้ก็จะหาว่าพี่สติไม่ดี พี่รู้สึกว่าแฟชั่นมันคือเรื่องสมมติ มันเหมือนทุกสิ่งในโลกเนี้ยมันเกิดมามันถูกสมมติขึ้นมารสนิยมก็เหมือนกัน มันคือเรื่องสมมติ มันคือผลผลิตของความคิดสร้างสรรค์ มันคือผลผลิตทางอุตสาหกรรมทางการตลาด มันเป็นความต้องการที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้น คนในฐานะคนทำแฟชั่นต้องเข้าใจ essence หัวใจของมัน เราจะไม่ยึดติดกับมัน เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เขาบอกว่าอันนี้มันคือแฟชั่น
อืม
มันคือสิ่งที่กำลังได้รับ ความนิยมหรือสมัยใหม่ เรายึดกับมันไม่ได้ เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แฟชั่นมันหมุนมันเวียนมันถ่ายมันเปลี่ยน ในฐานะคนทำแฟชั่นก็ต้องเข้าใจ essence ของมันอันนี้ แล้วก็ต้องไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ต้องไม่ให้โลกของแฟชั่นหมุนรอบตัวเรา หรือเราหมุนรอบตัวแฟชั่น เราต้องหมุนไปพร้อม ๆ กับมัน เราจะได้ไม่ stuck
แฟชั่นคือเรื่องสมมุติ อันนี้น่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ คือบางคนอ่ะเขาจะตั้งปักธงเอาไว้แล้วว่าโอเค เดี๋ยว I จะ retire ตอนอายุเท่านี้นะ I จะไม่ทำงานแล้วอยู่เฉยๆแล้วสำหรับคุณหมู คุณหมูจะใช้ชีวิตยังไง จะแบบมีวัน retire ไหมหรือว่าเราจะ go on อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าเคยมีพี่คนหนึ่งถามนะ พี่คนนี้ก็ละสังขารไปอีกแล้วนะก็ถามว่าจะทำแฟชั่นไปจนถึงวันไหน เราก็บอกว่ามันคือชีวิตอ่ะ มันก็คงจะเป็นวันที่เราตายมั้งเพราะฉะนั้นคนถามว่า ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแค่ไหน เรารู้สึกว่าเรายังเป็น beginner อยู่เลย พูดเล่นไว้ทุกๆหลายหลายๆเวทีหลายๆรายการ บอกว่าถ้าหากว่าโลกนี้มีไอเกียที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็ต้องมีอีหมูที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เราอยากขายเสื้ออยากขายพรมเช็ดรองเท้า อยากขายสีทาบ้าน อยากขายนาฬิกา อยากขายแว่นตา อยากขายทุกสิ่ง เราอยากมีทุกสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็น ทัศนคติ หรือปรัชญาความงามในแบบของเราสู่คนหมู่มากให้ได้มากที่สุด
อันนี้ไม่ได้หยาบนะคะ คือจากไอเกียเราก็ต้องติดตามต่อไปว่าอีหมู <laughs> จะมาเมื่อไหร่
หรือไอหมูไอหมู
ไอหมู ไอเกียเป็นไอหมูก็คือทุกอย่างเข้าไปก็คือจะเป็น the world of ASAVA อย่างเงี้ยเหรอคะ
ฝันไกลๆฝันเล่นๆนะเพราะฉะนั้นก็
แล้วมันใกล้หรือยังคะความฝันเนี้ย
ไม่มันเอียงอีกไกลแต่ว่าฝรั่งเขาบอกนะฝันยิ่งไกล ถึง you จะ land ไปไม่ถึงแต่ you ก็มีแรงขับเคลื่อนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นฝันให้ใหญ่แต่ไม่ใช่ฝันแล้วก็งอมืองอเท้านะเราก็พยายามทำทุกทางเพื่อจะให้ไปถึงแต่ว่าอาจจะไปไม่ถึงก็ได้แต่มันอ่ะคิดว่าเล่นๆว่าใช้แบบที่คนเขาชอบพูดแล้วกันฝันขำๆเอาไว้
อีก 30 ปีมองตัวเองยังไงคะ
ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ
ยืน อยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้
ยังอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกขอบคุณ ชีวิตตัวเองอยู่เสมอก็คือ50กว่าปีที่ผ่านมาแล้วโดยเฉพาะ15ปีสุดท้ายเนี่ยเป็น15ปีที่เรา เป็น choice ของเราจริงๆเป็น choice ที่เรา determine ในการใช้ชีวิตจริงๆ ตลอดระยะเวลา15ปีไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการเดินทางที่มีความสุขที่สุดหรือไม่มีความทุกข์เลยแต่ณวันนี้ผ่านไป15ปีแล้วยังยืนยันว่าเรายังมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ มันยังเป็น choice ที่ถูกต้องเสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ากับตัวเราเองเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเรามีคุณค่ากับคนที่อยู่ในบริษัทนี้เชื่อว่านะ มีคุณค่ากับคนที่อยู่ในบริษัทนี้ทุกคนแล้วก็เชื่อว่ามันมีคุณค่ากับ คนที่เขาเฝ้ามองเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ดีไม่ว่าจะเป็นไม่เป็นลูกค้าก็ดี ผ่านมา15ปีแล้วเด็กคนหนึ่งซึ่งมีความฝันที่อยากจะโตมาในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเด็กที่ยังรู้สึก active รู้สึก motivate รู้สึกมีความสุขในการจับเสื้อผ้าเด็กคนนั้นมันยังอยู่ในหัวใจเสมอไม่เคยหายไปไหนเวลามาออฟฟิศก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจเหมือนตัวเองได้เข้าไปในสวนสนุกมีความรู้สึกว่าชีวิตอะมันก็15ปีผ่านไปมันก็ถ้ามันยังได้รู้สึกอย่างนี้อยู่อะแล้วถ้าเรารู้สึกอย่างนี้ต่อไปอีก20ปี30ปีพี่ก็เชื่อว่าไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไรมันจะออกมาอย่างที่เราคาด หวังไว้หรือไม่มันจะดีเท่าที่เราฝันไว้หรือไม่อาจจะไม่สำคัญถ้าพี่ยังมีเด็กคนนั้นนั่งอยู่ในใจเป็นเด็กที่ยังมีความสุขอยู่เสมอ
ก่อนที่จะนั่งคุยกันวันนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะให้เรามาแบบ crack the code ว่าหมูอาซาว่าเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ว่าวันนี้เราได้คำตอบพร้อมๆกันแล้วนะคะว่าเขายังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จเลยแม้แต่น้อย จริงๆ สิ่งหนึ่งน่าจะมาจากวิญญาณของเขาค่ะ <laughs> วิญญาณความเป็นหมูอาซาว่าที่ไม่เคยหยุดอยู่นิ่งๆ แล้วเราก็ต้อง
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
ถ้าหยุดแล้วจะรู้ว่าตัวเองตาย
<laughs> และนี่คือผู้ชายคนนี้นะคะ เขาจะไม่มีวันหยุดจนกระทั่งวันที่เขาหยุดลมหายใจ คุณหมูอาซาว่าบุคคลต้นแบบของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ DNA Talk บุคคลต้นแบบค่ะ สวัสดีค่ะ